คนที่เป็นโรคไมเกรนนะครับปวดหัวไม่รู้จะทำยังไง รวมถึงนะครับโรคต่างๆเขาบอกเป็นโรคที่ฮิตมากในปี 2010 นี้ ใครที่เป็นวันนี้ฟังดีๆนะครับ เพราะว่าจะมีวิธีการรักษามาฝากให้กับคุณผู้ชมด้วยนั่นเองนะครับแต่วันนี้นะจะมาพูดคุยนะครับกับแพทย์อายุรเวชคุณวิภาพรสายศรีนะครับเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจาก Dr Care คลินิกศูนย์รักษาไมเกรนแห่งแรกของประเทศไทยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนะคะ
อยากรู้เหลือเกินครับว่าโรคเนี่ยที่เขาบอกเป็นโรคฮิตของคนที่อยู่ในศตวรรษ
คุณ วิภาพร
2010 นี้ส่วนมากจะเป็นโรคอะไรมาครับ
ภาวะความเครียด
ทายไหมไอ้ทำไมมาเป็นอันดับหนึ่งอยู่ในหัวเลยเนี่ย
โรคเครียด
ภาวะความเครียดความเครียดกดดันเยอะๆ
เครียด
ไม่ว่าจะเป็นจากสภาพการทำงานที่เร่งรีบ
อืม
การดูแลตัวเองน้อย การพักผ่อนน้อย แล้วก่อให้เกิดปัญหาของโรคต่างๆ ตั้งแต่เริ่มปวดศีรษะไมเกรนนอนไม่หลับ
อืม
ความดันขึ้น อย่างเงี้
อืม
อืม
ยนะคะ อันดับต่อๆมาก็จะเป็นกลุ่มติดเชื้อ อาจจะเป็นเชื้อหวัด เชื้อแบคทีเรียหรือไวรัสกลุ่มนี้ค่ะ
อืม อ
อืมจริงๆก็ไม่ได้อยากจะฮิตหรอกนะ
ืม อ่า
มันมาพร้อมกับชีวิตความเป็นอยู่ที่มันเปลี่ยนไปเนาะ
ใช่เลยค่ะ
อืม
เห็น
อาหารการ
สภาพ
ไหมพอแบบ
กิน
ใช่สภาพสังคมที่มันเปลี่ยนไป
ใช่ไหม มันเปลี่ยนไปจริงๆการใช้ชีวิตเปลี่ยน
ครับ ครับ
นะเมื่อก่อนนี้เห็นไหมปู่ย่าตายายเรากินผักน้ำพริกค่อยๆไปไหนแต่เช้าก็อากาศดีเดี๋ยวนี้โอ้โหต้องแข่งกันออกตั้งแต่ตี
เออ
5ไม่งั้นรถจะติด
อืม รีบเร่งชีวิตการพักผ่อนก็น้อยลง
ใช่ ใช่
ทุกสิ่งทุก
ใช่
นะคะ
อย่างก็ตามมาอืม
แต่ไมเกรนนี่บอกว่าฮิตที่สุดเลยเหรอคะ
ฮิตที่สุดเพราะใช่ช่วงนี้ฮิตที่สุดเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะคนทำงานเยอะ
ช่วงนี้ อืม
อืม
คอมพิวเตอร์เยอะพักผ่อนไม่เพียงพอกล้ามเนื้อเกร็งเกร็งมากๆเกิดการกดทับหลอด
ครับ
เอาเดี๋ยว
เลือด
คือพูดถึงสาเหตุก่อนอะเป็นเยอะเพราะคอมพิวเตอร์เยอะหมายความว่าไงคะ
คอมพิวเตอร์จริงๆแล้วคนใช้คอมพิวเตอร์เยอะกล้ามเนื้อที่อยู่บริเวณบ่าคอเกิดการแข็งเกร็ง
อ๋อ
อืมใช่
เป็นก้อนพอเกิดก้อนเนี่ยเรียกว่า
อืม
trigger point
อืม
คือถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือก้อนกดเจ็บ
ก้อนกด
แล้ว
ก้อนกดแล้วเจ็บเนี่ยเหรอคะก้อนกดเจ็บ trigger point
ใช่ แล้ว ก้อนกลุ่มนี้เนี่ยมันก็ไปกดทับหลอดเลือดที่จะขึ้นไปเลี้ยงศีรษะทำให้ระบบการไหลเวียนของเลือดออกซิเจนอย่างเงี้ยไปเลี้ยงศีรษะได้ไม่ดี
อืม
อ
พอเราก็
อืม
ืม
เริ่มมีอาการมึนๆตึงๆ
อืมครับ
ปวดรำคาญจนถึงทรมานได้เลยทีเดียว
อืมบางคนอาจจะเป็นได้เหมือนกันนะคนที่แบบว่าทำงานหนักๆนั่งจ้อง
ทำงานเยอะ
อ่า
คอมพิวเตอร์ทั้งวันหรือว่าโรคอะไรเขาบอกว่าอะไรคลิกอะไรนะฮะ
เอ่
หืม
ต้องคลิกเมาส์ตลอดเวลาเนี่ยการคลิกเมาส์เนี่ยบางคนเนี่ย
อ <laughs> ใช่
นอนฝันๆอยู่
เออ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 
เอออย่างนี้ก็มีนะ
เล่นตลอดเดี๋ยวนี้คลิกบี
ใช่ค่ะ
ใช่
บีหรือเปล่า
BB ซินโดรม
<laughs> กดอยู่นี้เออต่อไป BB Syndrome แหละจะมานะหรือ
เฮ้ย จริงๆนะ
computer addict อะไรอย่างนี้นะฮะมันเป็นอยู่ปัจจุบันนี้
<laughs> อืม
ต้องสอนตั้งแต่เด็กๆนะเพราะว่าเด็กเดี๋ยวนี้ก็แบบติดคอมนะคะ
ครับ
ใช่ค่ะจริงๆต้องบอ
อืม
น่ากลัว
กว่าเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้คอมนิดนึง
นิดนึงเนาะ
อืม
แค่นี้เอง
ยังไงดีคะถึงจะเหมาะสมหมอน่าจะรู้นะ
ใช่ทำยังไง
ถ้าคนที่ทำงานออฟฟิศเนี่ยเป็นเยอะฉะนั้นเนี่ย
เออ อ่า แนะน
ครับ
ตั้งแต่ท่านั่งการใช้คอมเลย
ำค่ะ
อืม
อ่ะเปลี่ยนจากเราปกติใช้ข้อมือพิมพ์
อ่า
อืม
เปลี่ยนจากข้อมือเป็นข้อศอกวางพิมพ์
อ่า
แรง
อ๋อให้
อ๋อ
กดทับที่บริเวณสะบักก็จะน้อยลง
มันอยู่อย่างนี้เหรอคะ มันอย่างนี้เหรอ
อ๋อคือเริ่มต้นจากท่าก่อนใช่
ตั้งอย่างนี้เหรอ
เริ่ม
ไหมฮะ
อ๋อ
นอกจากท่า
ท่า
ยังไง
ก่อน
ทำงานก่อน
นะคะเอาใหม่ค่ะเอาใหม่
บางคนอ่ะบางคนโดยทั่วไป
เราใช้อย่างนี้
ถ้าอย่างนี้ตลอดปั๊บ
อ่ะบางคนจะอย่างนี้
เราใช้อย่างนี้
ปั๊บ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 
แล้วสังเกตดูว่าเราจะรู้สึกเมื่อยที่บริเวณไหล่บริเวณสะบัก
อ่า
เอออย่างนี้เก่ง
อืม
นะคะเกร็ง
อ่า คือเปลี่ยนมาเป็น
เปลี่ยน
ถ้าเปลี่ยนเป็นขยับเก้าอี้เข้าไปหน่อย
ปุ๊บ เข้ามา
ปั๊บขยับ
เอา
ใกล้
ไปปั๊บ
ข้อศอกวางบนพื้นด้วย
ตั้งปุ๊บ
พื้น
แล้วก็เกร็ง
วางปุ๊บแล้วก็
อ๋ออย่างนี้
ขยับมาเข้าไปหน่อย
อ๋อ
เราจะรู้สึกว่าที่บ่าที่ไหล่เราเนี่ยสบายขึ้น
เออเออ
อ๋อรับน้ำหนักได้น้อยลง
รับน้ำหนักได้น้อยลง
แบบนี้ได้ไหมครับผมเคยเห็นประเภทแบบว่าคอมพิวเตอร์ที่เอนอย่างนี้เลย
อ่าไหน
แล้วก็คอมพิวเตอร์อยู่ข้างบน
อ๋อเหรอ
อย่างนี้มีนะ
<laughs>
ปวดคอไหม
เฮ้ยป่าผมกลัวว่าจะหลับไปก่อนไง
มึนหัว อ๋อเออพี่ด้วยนะ
แต่ถ้าอย่างนี้เนี่ยปัญหาในเรื่องของโครงสร้างกระดูกหลัง
หลังคอมีไหม เออเป็นปัญหาไหม
จะน่าจะมีปัญหานะคะ
เอออย่างผมไม่ดีนะ
น่าเห็นไหม ไม่ดี
ไม่ดี
ออกแนวขี้เกียจไปหน่อยในการทำงาน
ก็แบบอย่างนี้เนาะเหมือนกับวางแบบสบายๆ
อ่า คือวางมือ
ใช
ไม่ต้อง
พาดไป
่ทีนี้พอพิมพ์อย่างนี้แล้วสักประมาณชั่วโมงถึง2ชั่วโมงลุกขึ้นยืดบริหารนิดนึง
เกร็งอ๋อ โอ้โหชั่วโมงนึง2 ชั่วโมงเลยเหรอคะขอสักชั่วโมงหนึ่งหรือครึ่งชั่วโมงนิดนึงเนาะ2
อ่า
ชั่วโมงเดี๋ยวจะนานไป
ถ้างานรีบเร่งไงฮะยัง
อ๋องา
<laughs> ไม่
นรีบ
ไงต้องหาเวลามาบ้าง
นานนะถ้าคนใช้ถูกมันก็ไม่เมื่อยแต่ถ้าใช้
ติด อ๋อ
อืม
ผิดปุ๊บเนี่ย
เมื่อย
บริเวณที่ข้อมือเราเดี๋ยวก็เกิดพังผืดละ
อืมอืม อืม
พังผืดรัดข้อ
อืม
โอ้ย
มือเดี๋ยวมือชาอีก
อ่า
เดี๋ยว
อ๋อถ้าแบบนี้จะเกิดพังผืดใช่ไหมคะโอเค
ใช่ค่ะ เพราะ
อืม
อ่าน
มันมีการเสียดสีกันอยู่ตลอดเวลาระหว่างข้อมือกับขอบโต๊ะ
อ่า
อืมเราปฏิเสธไม่ได้นะ
อืม ครับ
เดี๋ยวนี้นะต้องใช้คอมพิวเตอร์กันทุกบริษัทเลย
ใช่
นะคะ
ผมก็รู้สึกเป็นแล้วเหมือนกันนะบางทีเป็นเหมือนกันเพราะเหมือนข้อมือ
เป็นใช่ไหมทำอะไรคะมือไปทำอะไรมา
ไม่ใช่
ไม่ได้ออกกำลังกายอ้าว
กดบีบี
อ๋อกดบีบีเห็นไหม
<laughs> ก็มีเป็น
BB ซินโดรม
ระวังเป็นพังผืดกดบีบีมาก
เหมือนกันนะ เออ รู้สึกว่านิ้วเริ่มแบบล็อกๆเหมือนกันนะมีเหมือนกัน
ใช่จริงๆแล้วคนที่กดอย่างเงี้ยข้อต่อนิ้วตรงเนี้ยมันจะใช้เยอะ
อ๋ออย่างเงี้ย เหรอ
แล้วก็จะมีพังผืดมา
ใช้แรงในการกด
นวดได้ไหม
สร้าง
อืม
แล้วสายตาก็จะเสียตามมา
อ่ะระวังระวัง
โอ้เอาละ
เพราะว่าเวลากดตัวหนังสือมันเล็กมันไม่ได้ใหญ่มากเราก็เล็งพอ
อืม
ครับ
เล็งเสร็จกล้ามเนื้อรอบๆกระบอกตาของเรามันก็เกร็งเลือดไปเลี้ยงไม่พอเงี้ย
อืมไปเพ่งไง
อืมโหจริงๆแล้วเทคโนโลยี
สาเหตุนี่กว่าจะไปถึงไมเกรนนี่เจอสาเหตุกันทุกวันเลยนะคะ
เออ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
รอบๆตัวเยอะเหมือนกัน
จริงๆกว่าคนที่จะเป็นไมเกรนได้คือต้องเป็นกล้ามเนื้อที่สะสมมานานแล้วถึงกดทับได้
อืม ครับ
อ๋อ
ไมเกรนติดต่อทางพันธุกรรมได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เป็นอยู่แค่คนคนนั้นไ
อืม
แค่คนคนนั้น
ม่สามารถสืบให้กับลูกหลานเลยเป็นไม่ได้นะ
ไม่นอกจากพฤติกรรมที่เขาสืบทอดไปเหมือนกันมากกว่า
ก็คือเล่นคอมพิวเตอร์เครียดแล้วอะไรคะ
ลูกก็
อืม
ภาวะความเครียดแสงแดดแสงสีกลิ่นต่างๆเป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้อาการเนี่ยรุนแรงขึ้นและเป็นมาก
ความเครียดแสงแดด ฮะ อ๋
อืม
ขึ้น
อ กระตุ้นอันนั้นแรงกระตุ้น
ใช่เป็นปัจจัยกระตุ้น
หลักๆเลยดีกว่าครับการเกิดไมเกรนเกิดขึ้นจากอาการที่ทำให้คนปวดหัวเพราะอะไรครับ
เกิดจากเลือด
ไปเลี้ยง
ไปเลี้ยงได้ไม่ดีพอ
ไปเลี้ยงสมองไม่พอ
เห็นไหมล่ะพี่บอกแล้ว
อ่าแล้วก็ทำให้คนนั้นเนี่ยเหมือนกับเลือดเลือดเหมือนเลือดเส้นเลือดตันหรือเปล่าครับ
มันเหมือนมีแรงกดทับของเลือดทำให้แรงฉีดของเขาไปในส่วนต่างๆของศีรษะได้ไม่ดีพอ
ไปไม่ถึง อื
ออกกำลังกายซะออกกำลังกายซะ
ม <chuckles>
อ่ะใครที่เสี่ยงบ้างคะ
<laughs> จริงๆต้องบอกว่าเสี่ยงหมดตั้งแต่เด็กยันผู้ใหญ่เลยเรา
อืม
อืม
สังเกตดูเด็ก
เด็กมีความเครียดด้วยเหรอฮะ
อืม
ๆเด็กไม่เครียดไหมเครียด เรียน
อ่า
อืม
ในคลาสปกติแล้วก็ต้องไปเรียนพิเศษอีกเรียนพิเศษ
ใช่
อืม
ภาษาอันนู้นภาษานี้เยอะแยะมากมาย
อืมใช่ใช่
กลับไป
อ๋อ
ใช่
ถึงบ้านก็ต้องทำการบ้านบางคนต้องเล่นเกมอีก
ใช่ เออใช่
โอ้โห เครียดกับเกม
อ่า
เออเออนึกภาพเห็นเลย
แล้วแถมจะต้องคือเด็กยุคนี้แบก
กระเป๋า
กระเป๋าใหญ่มากเยอะมาก
สุดๆหนักมาก เพราะว่า
แรง
อืม
ตรงนี้ไงกด
กดทับที่บ่าก็เยอะที่คอก็เยอะ
มีโอกาสที่จะเป็น
เออ สมัยเรียนผมไม่เห็นเป็นอย่างนั้นเลยฮะกระเป๋าบางเชียบเลย
ใช่ตอนมีเอาทิปหนีบด้วยใช่ไหมแล้วแต่
ไม่ ไปเออเอาไว้ใต้โต๊ะที่โรงเรียน
เอาไว้ใต้โต๊ะเดี๋ยวนี้ไว้ไม่ได้นะจ๊ะโดนขโมย
อ๋อเหรอฮะ
อ่าใช
อ๋อเออเออ่เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้ว
จริงๆโดนขโมยไว้ไม่ได้แล้ว
สมัยนี้คือเด็กก็ต้องแบบว่าแบกไปเหมือนเป็นกรรมกรก่อนไปโรงเรียนเลยนะฮะ
อ่า ไม่ดีนะเนาะพี่ว่า
หลัง
จะบอกกระทรวงศึกษาธิการอยู่เหมือนกันนะแต่ไม่รู้เขาจะฟังอยากให้ลากเหมือนเนี่ย AF อ่ะ
<laughs> เป็นแอร์โฮสเตสไปโรงเรียน
เออเป็นแอร์โฮสเตสหรือ AF ก็ได้คุณถูก
เออ เออ
ออกจากบ้านได้แล้วอะไรเงี้ย
เออโรงเรียนน่าจะทำได้บ้างเออผมว่าก็ดีนะ
ดีกว่า ไม่ต้องให้น้องแบกสงสารน้อง
เออไหลเลยสุดเออนะฮะเรียกว่าสมรรถนะทางร่างกายค่อนข้างจะเสียไปด้วยเสียสมดุลนะในการถือหนังสือไปโรงเรียนเยอะขนาดนี้
จริง อืม อืม ใช่อาจารย์สุวรรณอะเรื่องของการนวดอะค่ะอาจารย์เคยบอกเสมอว่าไม่ได้เลยนะคะเรื่องคอบ่าไหล่เนี่ย
อ่า ครับ
ใช่
อืม
แบกหนักๆเนี่ยเป็นอันตรายต่อเด็ก
เพราะว่าคือปัญหาเรื่องคอบ่าไหล่เนี่ยมันก็จะลงไปถึงกระดูก
นี่
ต้นคอกระดูกหลัง
อืม
อืม
แล้วก็ท่าทางการเดินมันก็จะผิดปกติไปเหมือนกัน
อืม นะอันตรายมากนะคะถ้าเป็นไมเกรนแล้วอันตรายถึงขั้นไหนอ่ะสมมุติเรา
อืม
อันตรายถึงขั้นไหนก็คือแรกๆก็น่าจะแค่รำคาญ
มีปัญหาสะสมมา
อืม
นี่คือแรก
จนถึงทรมานไปเลย
รำคาญแรกๆก่อน
ๆทรมาน
อ่า
ทรมาน
อืม
หนักที่สุดฮะ หนักที่สุด
ก็
เอาหัวโขกอย่างที่นบบอกป่ะ
ถึงไหมฮะ
<laughs> บางคนอยากจะรู้สึกเหมือนเอาหัววิ่งไปชนกับผนังหรือกำแพงอะไรประมาณนี้
อ๋อแสดงว่ามีเหมือนกันนะ
เออให้คือหลับไปปุ๊บจะได้ไม่ต้อง
ความรู้สึ ก
ความ
ปวด
เขาจะเหมือนแบบว่า
รู้สึก ไม่ไหวแล้ว
ศีรษะกำลังจะ
ระเบิดอ๋อ
ระเบิดอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้น่ากลัว
รักษาได้ไหมคะไมเกรน
รักษาได
อ่า
้ แต่ว่าต้องให้ความร่วมมือด้วยกันด้วย
อืม ครับ อืม
เรารักษาให้ได้ในระดับหนึ่งคนไข้ก็ต้องกลับไปดูแลอย่างที่เราแนะนำให้อีก
อย่างเช่น แนะนำยังไงคะ
แนะนำตั้งแต่แรกเลยท่านั่งการใช้งาน
อ่าแนะนำ อ่า
อืม
ถ้ามีความเครียดทุกคนมีหมดแต่ให้วิธี
อ่า
relax แล้วแต่ตัวเองชอบบางคนอาจ
ครับ
ค่ะ
จะชอบช้อปปิ้งไปฟังเพลงดูหนังอันนี้ relax ก็โอเค
เออเออ
อ่า
อืม
บริหารกล้ามเนื้อเฉพาะส่วนที่มีปัญหาอันนี้แต่ละคนคือจะไม่เหมือนกันเราก็
อ๋อ
อืม
จะแนะนำให้แต่ละคนไปเลย
อืม
สมมุติว่าคนคนหนึ่งอย่างผมเนี่ยเป็นคนชอบปวดบ่าหรือปวดไหล่ปวดหลังบ่อยๆมีท่า
ชอบเหรอพี่ไม่เห็นชอบ
ไม่ใช่ชอบครับ
อ๋อเป็นบ่อยๆอ่า
<laughs> มัน เป็นร่างกายที่มันต้องเป็นบ่อยๆคือออกกำลังกายหรืออะไรต่างๆเนี่ยผมต้องมีวิธีการบริหารยังไงครับให้มันแบบ
จ้ะมันเป็นบ่อยๆใช่ไหม เขาเกรงไงเขาจะ
คลาย
ออกกำลังกายต้องถามว่าออกกำลังกายแบบไหน
เกรง แบบไหน
ฟิตเนส
บาดเจ็บเปล่ากล้ามเนื้อบาดเจ็บ
ตีกอล์ฟบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่เตะฟุตบอล
อ๋อ อันเนี้ยต้องวอร์มกล้ามเนื้อก่อน ยืดกล้ามเนื้อให้ได้มากที่สุดก่อนที่เราจะเล่น
อืม
พอเล่นเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มายืดอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ
อ่า
ทำไงอ่ะเนี่ยชอบตีสนุกเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวถามจริง
สนุก <laughs>
ป๊ากอะไรอย่างงี้
เครียดตรงไหนฮะ
อ๋อ
เก่งเลย
อ๋อ
ท่าไม่ถูกใช่ไหมคะ
อ๋อ พี่เฟ
จริงๆ
ออกกำลัง
สตีสนุก
ยืด
กาย
จริงเหรอ
ก่อนยืดง่ายๆจะเป็นแค่
ป้าป้าอย่างนี้เลย
เอียงคอให้คอ
อ่า
บริหารยังไงอ่ะมาเราทำกันดีกว่า
เกร็ง
มาเราเริ่ม
มาเผื่อ
ทำพร้อม
บริหาร
เวลา
กันทำ
กัน
ช่วงที่เราไปเล่นกีฬาแล้วเรา
พร้อมกัน
อ่า
เกิดรู้สึก
ท่าแรกเลยเป็นก้มคอก่อน
อ่ะก้ม
ก้มคอ
ก้มคออาจจะมือเอามือประสานกันแบบนี้
คอ
เอามือประสานปุ๊บ
จับที่บริเวณกลางศีรษะ
ท้ายทอยเอากลางศีรษะเลยฮะ
อันนี้ทำได้ทุกคนนะคะ
ทำได้ทุกคนก้มลงให้คางชิดอกมากที่สุดเลยค่ะ
ก้มให้ชาคางชิดอกมากที่สุด
คางชิดอก
ใช่กล้ามเนื้อบริเวณด้านหลังคอจะให้รู้สึกตึงๆนิดนึง
ตึงนิดนึงเห็นไหม
ค้างไว้สักประมาณ10วินาทีก็พอ
ไม่ต้องกดลงไปเยอะใช่ไหมครับ
ให้รู้สึกตึงๆอะค่ะ
ให้รู้สึกตึงอ่ะ
อืม
เพื่ออะไรคะคุณหมอคุณ
ให้ตึงบริเวณกล้ามเนื้อตรงนี้ยืดกล้ามเนื้อส่วนข้างหลัง
ยืดกล้ามเนื้อส่วน
อ๋
อะค่ะ
คอนะคะ
อ
แล้วก็
จะรู้สึกหัวแบบ
อืม
โปร่ง
ท่าที่2ไม่ต้องค้างไว้นานมาก
ครับ โอเคฮะอย่านานมากฮะเดี๋ยวตะคริวกินฮะ
ๆแค่นี้พอละ
เงยคอ
สบาย
เอาเงยด้วยเห
อ๋อเงย
ขึ้นนิดนึง
รอฮะเออก้มแล้วต้องเงย
ยืด
เงยแล้วต้องมีกดอะไรไหมฮะ
ไม่ต้องค่ะเงยเอาตามองเพดานเลย
เอาไม่ต้องนะฮะเงยไปเลย อ๋อโอ
10
้
ค่อยๆยืดไปทางนี้
วิก็พอ
อ๋อจิ้งจกสองตัวนะฮะอะไรก็ว่ากันไป
สี่สองแล้วถึงวันเนี้ย
ด้านข้างอาจจะมือจับอย่างนี้
อ๋อด้านข้างด้วย
ด้านข้าง
ด้าน
ยืด
ยืดด้าน
ข้างครับ
ยืดยืดตรงนี้ไงยืดด้าน
ข้าง
อืม
ข้าง
จะรู้สึก ตึงๆตั้งแต่บริเวณคอจนถึงช่วงไหล่แล้วก็ลงไปที่
นี่ไง
อ๋อ
ขอบสะบักด้วย
ตรงนี้เลย
นะคะ
ใช่
อืม
รู้สึกไหมคะจะ
รู้สึก
รู้สึก
รู้สึกเหมือน
ครับรู้สึกครับ
รู้สึก
ยืดนิดนึง
ตอนนี้ตึงปึ๊ดเลยฮะ
รู้สึก
อืม
แต่ถ้าคนที่กล้ามเนื้อเขาไม่มีปัญหาเขาจะไม่ตึงค่ะ
อ๋อเขาจะไม่ตึงโอ้ยไม่ตึงไหมฮะ
ใช่ค่ะ
รู้สึกว่ายืดยืดดี
เดี๋ยว
<laughs> แล้วสลับข้างกัน
อ๋อต้องสลับด้วยต้องทำให้ครบ
ใช่ค่ะกล้ามเนื้อบริเวณมัดกล้ามเนื้อมัดนี้แล้วก็จนช่วงเนี้ยจะรู้สึกตึงๆยืดๆนิดนึงแต่อันนี้ค่อนข้างจะเกร็งเยอะพอสมควร
ถ้าเราถ้า อืม ครับ โอ้ใช่ฮะเพราะออกกำลังกายเยอะมา
ท่าต่อไป หันหน้า 45 องศา
อันนั้นองศา
45 องศาแล้วก็ก้มคอลง
45 องศาอ่ะก้มคอลงฮะอืม
ก้มคอลง อันนี้จะรู้สึกเดี๋ยวนะคะขอโทษนะ 45 องศาแล้วแค่ก้มคอลงตำแหน่งที่รู้สึกตึงๆคือมัดกล้ามเนื้อมัด
อืม
อืม
ที่อยู่บริเวณด้านข้างคอแล้วก็จนถึงช่วงขอบสะบัก
โอ้ยถึงนี่เลยฮะ
โอ้ดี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 
นะคะ
โอ้โห
เป็นไร
แล้วก็ทำ
ตึง
เป็นไร
สลับข้างกัน
ตึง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 
ตึงเลยเหรอ
ตึงปุ๊บเลยแล้วขึ้นมาถึงหัวไหล่เลย
โอ้แสดงว่ามีปัญหา
ใช่ โดยปกติเขาจะไม่ตึงกันเยอะ
อืม อ๋
สลับข้าง
อืม
อ
กัน
ต้องทำบ่อยๆใช่ไหมฮะอย่างนี้
จริงๆทำบ่อยๆได้ยิ่งดีแต่ว่าไม่ต้องรุนแรงมากไม่ต้องกระชากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่อยๆสบาย
ห้ามรุนแรงนะครับคอนี่เป็นอะไรที่ sensitive จะหลับใช่ไหมครับคุณเฟส
ใช่สบายมาก
ยืดกล้ามเนื้อตรงบริเวณคอบ่าได้แล้วเรายืดแขนบ้าง
เออ
ยืดแขนนะยืด
แขน
ยืดแขนนะแขนไปข้างหน้าแบบ
แขน
อืม
นี้เกาะ
ครับ
สบายจังเลย
ที่ข้อมือเลยละกัน
ครับ
ค่อยๆยืด
ปุ๊บอ๋อดึงเข้ามาหาตัวอย่างนี้
ปื
ตำแหน่งที่ตึงคือขอบสะบักด้านในด้านนอกต้นแขน
๊ด นี่แม่พี่ดูอยู่ทุกวันเลยนะเนี่ย
นะคะ
เหรอฮะ
อย่างเงี้ยยืด
อืม
อืมให้คุณแม่ทำตาม
ทำตัวดีๆนะ วันนี้วันเกิดแม่พี่นะนบ
เออครับ
ได้อย่างนี้แล้วค่อยๆ ขยับขึ้นสูงขึ้นนิด
Happy Birthday ครับคุณแม่
ดีมาก
นึงตำแหน่งจะตึงขึ้นอีก
แม่จะได้รับไว้พิจารณาเป็นลูกเขย
โอเคคนแรกเลยนะครับแม่ครับ
คุณหมอบอกว่าทำไมไม่สนใจฉันขอโทษนะคะคุณหมอส่วนตัวเป็น
<laughs> แล้วก็สลับข้างกันอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้
นะ ข้างนะ
อืม
อย่างนี้นะป้านเกิดแม่
ค่ะ ตำแหน่งที่ตึงคือขอบสะบักด้านนอกด้านใน